<coughs> ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน ทางผมมีบางอย่างมาประกาศให้กับทุกคนได้ทราบครับ ตอนนี้ช่องของ Heartto นะครับ มีกิจกรรมที่จัดขึ้นจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้ชมทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นว่าคุณจะ Subscribe ช่อง Heartto หรือว่าไม่ได้ Subscribe ก็ตามนะครับ สามารถที่จะเข้าร่วมกันได้ โดยเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการต่อสู้กับตัวโฮโลแกรมในเกม ซึ่งรายละเอียดต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงของรางวัลเนี่ยอยู่ใน Discord Community เลยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าร่วมกันได้ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมได้รวบรวมความสามารถแล้วก็ skill ต่างๆของ Augusta ให้กับทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมานั่งแปลรายละเอียด skill ทุกๆอย่างเนี่ยไปด้วยกัน โดยที่ผมบอกเลยว่าตัว Augusta เนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ดูโกงมากๆ เอาล่ะเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า โอเค ในส่วนของคำอธิบายแล้วก็รายละเอียดของความสามารถ Augusta เนี่ย ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดเชิงลึกกันว่า Resonance Skill ตัวของ Ulti ตัวของ Forte Outro Intro ทำอะไรกันได้เนี่ย ผมมี สี่ คำศัพท์ที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจำเอาไว้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง Prowess สอง Majesty สาม Ascendancy แล้วก็ สี่ Crown of Wills ซึ่ง สี่ อย่างนี้เนี่ยจะมีบทบาทหลักๆที่ไปโผล่ใน ulti บ้าง โผล่ใน Resonance Skill บ้าง โผล่ใน Forte บ้าง เยอะไปหมดเลยนะครับ เพราะงั้นจำเอาไว้ก่อน โดยที่มาเริ่มกันอย่างแรก Prowess เนี่ยจะได้รับจากการโจมตีปกติ การชาร์จตี การใช้ Resonance Skill การใช้ Dodge Counter แล้วก็การใช้ Intro Skill นั่นเอง สอง Majesty นะครับ ได้รับจากการใช้ Resonance Skill เหมือนกัน แต่เป็น Resonance Skill ที่ชื่อว่า Plunge แล้วก็ได้รับจากการที่เมื่อมีตัวละครอื่นๆในทีมใช้ Outro Skill ในระหว่างที่เอฟเฟกของ Outro Augusta ยังทำงานอยู่นะ ก็จะได้รับ Majesty สาม Ascendancy Ascendancy เนี่ยจะได้รับจากการโจมตีปกติ การใช้ Resonance Skill การใช้ Intro แล้วก็การใช้ Ulti วงเล็บท่าเล็ก อะไรที่แบบ เอ๊ะ Ulti ท่าเล็กคืออะไร หรือว่า Resonance Skill Plunge คืออะไรเนี่ย เก็บไว้ในใจก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเราได้ลงรายละเอียดเชิงลึกไปแล้วเนี่ย ก็จะเจอเองว่ามันคืออะไรเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้าย Crown of Wills จะเก็บได้จากการที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยใช้ Outro Skill นะ โอเค แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติม stack ของ Prowess เนี่ยเก็บได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อย แต้มเนาะ เมื่อเก็บ หนึ่งร้อย แต้มตรงนี้เต็มปุ๊บกดชาร์จตีนะครับ จะเป็นการใช้ท่า Heavy Attack แบบพิเศษชื่อว่า Back Step หรือว่าจะใช้เป็นการกดกระโดดก็ได้นะครับ กดกระโดดเนี่ยก็จะเป็นท่าของ Uppercut อ่ะ อันนี้ก็คือตัวของ Stack Prowess เนาะ ตัว Majesty นะครับ เมื่อเก็บครบ สอง stack เมื่อไหร่เนี่ย จะทำให้ตัว Augusta เนี่ยสามารถที่จะแปลงร่างได้ โดยการที่กดปุ่ม Ultimate ค้างนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปอธิบายกันต่อประมาณนี้ในสิ่งที่อยากให้ทุกคนจำเอาไว้นะ เอาล่ะ เมื่อเราได้รับคำศัพท์ที่ควรจำไปแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สตาร์ทกันที่ Intro Skill Intro Skill ของ Augusta เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นการเข้าสนามมาแล้วก็ทำ damage ไฟฟ้าปกติเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือให้ stack Ascendancy หนึ่ง stack ถัดมา Outro Skill มีการ buff damage ธาตุทุกธาตุเลยนะครับ ให้กับตัวละครถัดไปที่เข้าสู่สนามมาจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจาก buff แล้วเนี่ย เมื่อ Augusta เก็บเกรดเต็มสลับตัวอื่นเข้ามาใช่ปะตัวอื่นได้ buff สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพอตัวอื่นเก็บเกรดเต็มปุ๊บ ใช้ Outro ปึ้ง Augusta เนี่ยก็จะได้รับ stack Majesty แล้วก็ Crown of Wills อย่างละหนึ่ง stack ตัว Crown of Wills เนี่ยความสามารถของมันเนี่ยคือ buff ตัวของโบนัส damage ธาตุไฟฟ้านะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ซึ่งตัว stack ตรงนี้เนี่ยสามารถ stack ได้สูงสุดที่หนึ่ง stack แล้วก็เมื่อตัว Augusta ใช้ท่า ulti ท่าใหญ่นะครับ จะทำการกิน stack ของ Crown of Will ทั้งหมดทิ้งไปเลย ถัดมาในส่วนของ Inherent Skill Inherent Skill อันแรกเขาบอกว่าเมื่อ Augusta ทำ damage จะได้รับโล่เป็นจำนวน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สามร้อยห้าสิบ จำนวน เอช พี สูงสุดเป็นเวลา ห้า วินาที Inherent Skill สอง เขาบอกว่าเมื่อ Augusta เนี่ยไม่อยู่ในการต่อสู้เป็นเวลา สี่ วินาที จะได้รับ สอง อย่างดังต่อไปนี้ครับ ก็คือ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มี stack Majesty อยู่เลย ก็จะได้รับ หนึ่ง stack ทันที แล้วก็ สอง จะได้รับ Crown of Will ทันที นั่นเอง สอง อย่าง ถัดมานะครับ ตัว Ultimate ของ Augusta เนี่ยผมแบ่งออกมาได้เป็นทั้งหมด สาม หัวข้อใหญ่ๆ อ่ะ สี่ แล้วกันอาจจะเป็นประมาณ สี่ สามถึงสี่ หัวข้อนะครับ เพราะงั้นเราจะค่อยๆไปทีละหัวข้อด้วยกันนะ หัวข้อแรกเนี่ยจะมีชื่อว่า Sword of Eternal Oath นะครับ ไอชื่อยาวๆเนี่ยช่างมันไปแล้วกัน ผมสรุปให้เป็นชื่อที่มันจำง่ายๆหน่อยก็คือ ulti ท่าเล็ก วิธีใช้ของ ulti ท่าเล็กตัวนี้นะ ก็คือการที่เรากดปุ่ม ulti ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นการใช้ Resonance Energy มั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เนื่องจากว่าตัว Official เนี่ยไม่ได้มีการบอกว่ามันใช้หรือมันไม่ใช้เนาะ เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยคาดเดาว่ามันน่าจะใช้นะ ซึ่งท่าเล็กก็เป็นการฟันดาบเพื่อที่ทำ damage สายฟ้าใส่ศัตรู แล้วก็ scale damage เนี่ยจะคิดตามโบนัสตัวของ Heavy Attack Damage นั่นเอง ยิ่งมีโบนัส Heavy เยอะก็จะยิ่งแรงเนาะ ถัดมาในหัวข้อที่สองนะครับ Sublime is the Sun ตรงนี้เนี่ยโยนชื่อมันทิ้งไปแล้วก็จำแค่ว่ามันคือการแปลงร่างเหมือนกับตอนที่ซานิกด ulti นั่นเอง เมื่อแปลงร่างผมจะตั้งชื่อโหมดของ Augusta หลังจากที่แปลงร่างว่าโหมดโคตรเดือด โอเค ตามนี้นะ ซึ่งวิธีใช้ตัวของโหมดโคตรเดือดนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องกดปุ่ม Ultimate ค้างไว้ โดยที่มีเงื่อนไขในการใช้งานก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องมี stack ตัว Majesty สอง stack อยู่แล้ว ถึงจะใช้ได้ เงื่อนไขตรงนี้เนี่ยเขาใส่เข้ามาเพราะว่าตัวของการแปลงร่างเข้าสู่โหมดโคตรเดือดเนี่ยมันไม่กินพลังงาน ulti อารมณ์คล้ายๆกับ Phrolova เนาะเหมือนกันเลย Augusta ก็จำเป็นที่จะต้องมี Majesty ไอ้ stack ตัวเนี้ยสอง stack ก่อนถึงจะกดได้ ถ้าเกิดไม่มีหรือเก็บไม่ครบเนี่ยก็จะแปลงร่างไม่ได้เนาะความพิเศษของโหมดนี้นะครับผมก็คือเมื่อเข้าสู่โหมดโคตรเดือดเนี่ยสามารถที่จะหยุดเวลาได้ เจ็ด วินาที ซึ่งภายใน เจ็ด วินาทีนี้นะครับก็จะสามารถกดโจมตีปกติรัวๆเป็นท่าฟันชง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  ฟันได้ เก้า ครั้งเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยโน้ตเอาไว้หน่อยว่าไม่สามารถที่จะสลับตัวออกได้เคสเดียวกับเจโคน่าเลยนะถ้าเกิดว่ากด ulti ปุ๊บแล้วสลับตัวออกแล้วกลับมาเนี่ย ulti ก็จะหมดเลย ทีนี้ความพิเศษมากไปกว่านั้นเนี่ยในตัวของ Official นะครับเขาได้ใช้คำว่าในระหว่าง เจ็ด วินาทีนี้เนี่ย time is temporarily stop ก็คือ มันจะหยุดเวลาที่หมายถึงว่าหยุดในสเกลของเวลาเลย เวลาที่เอา Augusta ไปเล่นในคอนเทนต์พวกหอ หรือว่าเรือที่มีตัวของ timer จับเวลาด้านบนเนี่ย ตัว timer ตรงนั้นก็จะถูกหยุดไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ลองไปเปรียบเทียบดูแลกับความสามารถของตัวละครอื่นๆ ตัวละครก่อนหน้าที่สามารถที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูภายในเกมได้อย่างฟีบี้หรือว่า Phrolova เองเนาะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะใช้คำที่อธิบายไอความสามารถการหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูในเกมเนี่ยเป็น stagnate แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยไม่มีคำว่า stagnate อยู่ในความสามารถของ Augusta นะครับ เกมเนี่ยเลือกที่จะใช้เป็นคำว่า time is temporarily stop ก็คือหยุดเวลาโดยชั่วคราวเลย เท่ากับว่าเราจะประหยัดเวลา เจ็ด วินาทีตรงนี้ไปได้ แล้วก็ทำ damage ได้ฟรีๆเลยโดยที่เวลาเนี่ยหยุดนิ่งนะครับ ประมาณนั้น ถัดมาในหัวข้อที่ สาม ก็คือตัว Everbright Protector หรือว่า ulti แบบท่าใหญ่ วิธีใช้ของท่าใหญ่นะครับ ก็คือการกดปุ่มสกิล ulti ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราเข้าสู่โหมดโคตรเดือดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหรือ เมื่อเวลา เจ็ด วินาทีในโหมดโคตรเดือดเนี่ยผ่านไปจนหมดแล้วตัว ulti ตรงนี้เนี่ยท่าใหญ่ก็จะใช้ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ โดยเงื่อนไขเนี่ยไม่มีเนาะอย่างเดียวที่จำเป็นก็คือ มันจะต้องใช้หลังจากที่อยู่ในโหมดโคตรเดือดเท่านั้นนะครับ ความอธิบายความสามารถของ ulti ท่าใหญ่เนี่ยก็คือ การฟันดาบเหมือนเดิมเลยแบบอลังการกว่าเดิม แล้วก็ damage ก็จะอลังการมากขึ้น เมื่อกดใช้สกิล ulti ท่าใหญ่เนี่ยนะครับ stack ทั้งหมดของ Crown of Wills ก็จะหายไป ก็อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้ Crown of Will เนี่ยเป็น stack ที่ buff ตัวโบนัส damage ไฟฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ stack เนาะซึ่ง stack ได้สูงสุด หนึ่ง ครั้ง ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะถูกใช้ไปเวลาที่เรากดใช้ ulti ท่าใหญ่นั่นเอง โอเค ถัดมานะครับจะมีความสามารถเล็กๆ น้อยๆ อยู่ห้อยท้ายมาชื่อว่า Ruler's Realm ซึ่งวิธีใช้ความสามารถ Ruler Realm ตรงนี้เนี่ยผมอ่านเป็นภาษาไทยอ่านสำเนียงไทยๆแล้วกัน Ruler Realm นะครับ เมื่อตัวละครอื่นในทีมใช้ Intro เข้ามาในสนามถัดจากตัว Augusta เนี่ยจะ ได้รับโล่เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ หกร้อยห้าสิบ จำนวน Max เอช พี ของ Augusta นะ โล่นี้เนี่ยจะอยู่เป็นเวลา สิบ วินาที ประมาณนี้ ถัดมาน่าจะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวของ Resonance Skill ซึ่ง Resonance Skill ตรงนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยเขาใส่มันไว้ภายใต้หัวข้อใหญ่ที่ชื่อว่า Forte เนาะ เพราะงั้นเนี่ยจะเรียกว่า Forte หรือเรียกว่า Reso Skill ก็ได้นะครับ แบ่งออกได้เป็นประมาณ สาม หัวข้อใหญ่ๆ เช่นเดียวกันกับตัว ulti นะ สิ่งที่สำคัญในนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Ascendancy ก็คือไอ้หนึ่งในสี่คำศัพท์ที่ผมให้ทุกคนเนี่ยได้จำไปในตอนต้นคลิปนั่นเอง เขาบอกว่าสามารถเก็บได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อย stack นะครับ แล้วก็มีวิธีการได้รับดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือการทำ damage ด้วยการโจมตีปกติ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าให้กี่ stack เนาะ แต่ว่าที่เหลืออย่างที่สอง อย่างที่สาม อย่างที่สี่เนี่ยเขาจะมีการระบุไว้ชัดเจนว่าจะได้กี่ stack นะครับ ซึ่งอย่างที่สอง จะได้มาจากการใช้ Intro Skill ก็คือ Augusta ใช้ Intro เข้ามาในสนามเนี่ย จะได้ตัว Ascendancy ยี่สิบ stack จาก หนึ่งร้อย แล้วก็อย่างที่สาม เมื่อใช้ skill ตัวของ Warrior's Blade ซึ่ง Warrior's Blade ตรงนี้ก็คือการใช้ skill ธรรมดานั่นแหละ ก็จะได้รับตัวของ Stack Ascendancy สิบ stack เนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเมื่อใช้ ulti ท่าเล็กนะครับ ท่าเล็กนะ จะได้รับ Stack Ascendancy สี่สิบ stack นั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า สาม หัวข้อมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกหัวข้อแรกคือ Strike Strike เนี่ยวิธีใช้ก็คือกดปุ่ม skill เนาะ ซึ่งเงื่อนไขที่เราจะใช้ตัวของ Strike ได้เนี่ยก็คือการเก็บ Ascendancy ให้ครบ หนึ่งร้อย stack เมื่อเก็บครบ หนึ่งร้อย stack นะครับ ตัว skill ปกติเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็น skill Strike ก็คือ skill แบบพิเศษนั่นเอง ตัว skill นี้เนี่ยก็จะทำ damage ไฟฟ้านะครับ แล้วก็หลังจากที่กดใช้ตัวของ skill Strike ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย หากในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราทำการกดโจมตีปกติ หรือว่าทำการกดตัวปุ่มใช้ skill เนี่ยก็จะทำการ combo จากท่า Strike เข้าไปสู่ท่า Leap พอจบตรงนี้ปุ๊บเรามาต่อกันที่หัวข้อที่สอง ก็คือ Leap นั่นเอง วิธีใช้ของตัว Leap นะครับ ก็คือ combo ต่อเนื่องมาจาก Strike เงื่อนไขเนี่ยไม่มี เมื่อใช้ Leap ก็คือจะเป็นการทำ damage ไฟฟ้าใส่ศัตรูเช่นกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับหลังใช้งานตัวของ Leap เนี่ยหากทำการกดโจมตีปกติหรือว่ากดใช้ skill ในช่วงระยะเวลาที่กำหนดหลังจากใช้งานนะนะ ก็จะ combo เข้าสู่ท่าต่อไปก็คือท่า Plunge นั่นเอง ทีนี้ สาม ท่า Plunge ตรงนี้วิธีใช้ก็คือ combo ต่อมาจาก Leap แล้วก็เงื่อนไขเนี่ยจะมีพิเศษกว่าตัวอื่นละ ก็คือเงื่อนไขเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี Stack Ascendancy หนึ่งร้อย Stack ซึ่งถ้าเกิดว่ากด combo มาถูกต้อง คือมันจะใช้ได้อยู่แล้วแหละ ไอ้เงื่อนไขที่ว่ามี Stack Ascendancy หนึ่งร้อยเนี่ยก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ แต่ว่าจะเหลืออีกหนึ่งเงื่อนไขนั่นก็คือ ถ้า Plunge เนี่ยจะสามารถใช้ได้เมื่ออยู่กลางอากาศเท่านั้น เมื่อเราทำการใช้ตัวสกิล Plunge ตรงนี้นะครับ Augusta เนี่ยจะทำการกิน stack Ascendancy ไอ้หนึ่งร้อย stack ทั้งหมดเนี่ยที่เก็บมาไปทั้งหมดเลย เพื่อที่จะทำ damage แบบรุนแรงเนาะ ก็คือจะเป็น damage ธาตุไฟฟ้า แล้วก็สเกลความแรงตาม Heavy Attack Damage นั่นเอง หลังจากใช้งานสกิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัว Augusta เนี่ยก็จะได้รับ stack Majesty หนึ่ง stack ประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแปลสกิล ส่วนตัวกลุ่มดาวเนี่ยยังไม่มีข้อมูลออกมานะ เดี๋ยวไว้อาจจะได้แปลให้ฟังกันในไลฟ์วันที่เปิดกาชาอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเนื้อหาก็จะครอบคลุมแค่ตัวของการแปลสกิลไปก่อนนั่นเอง มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับตัว Augusta ที่กำลังจะเข้ามาในเกมอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับผมตื่นเต้นมากๆ คือตื่นเต้นที่ว่าเจ๊มันหยุดเวลาได้ด้วย หยุดเวลาที่แบบหยุดเวลาจริงๆ <laughs> ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าทิศทางของการเล่นเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะครับ เนื่องจากว่าการที่สามารถหยุดเวลา timer ไอตัว timer ได้ เจ็ด วินาทีเนี่ยมันเป็นมันเป็น gap เวลาที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมมาจนจบใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้เนี่ยรบกวนกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งทีแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ในช่องผมสามารถที่จะสมัครสมาชิกได้แล้ว ใครที่อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวสมาชิกของช่องผมเนี่ยก็สามารถที่จะกดจิ้มจิ้มตัวปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร บ๊ายบายครับ